ส่วนเขามีก็คือ จักรยานตัวนี้ก็มีรองเท้าพิเศษเลยพี่น้อง นี่ก็คือรองเท้าแบบนี้ค่ะ เขาสีไว้คลิกเนาะ คลิก สู้ๆพี่น้องสู้ๆ อันนี้เฮาออฟ ออฟวามนิ่งเนาะค่ะเนาะเฮ็ดให้เฮาวามจักเฮ็ดให้เฮาฮ้อนจักหน่อยเฮาก็บ่ต้องปรับหลาย เพราะว่าฮ้อนเพิ่นมาตอนบ่ายๆ ยังบ่ได้เข้าสงสัยสิเป็นมือใหม่ก็เลยมาหัดซ้อมฝึกไว้ค่ะฝึก ฝึกไอ้ กล้ามกล้ามมือไว้เนาะค่ะเนาะ ถ้าเพิ่นมาอาจารย์เพิ่นมาคนที่เพิ่นมาสอนอีหลีก็คือเพราะว่าเฮาสิมีคู่กันสองคนเนาะค่ะเนาะ สองคน สองคนต่อ ผู้หนึ่งเป็นคนซับไว้ผู้หนึ่งเป็นคนซบจ้ะพี่น้อง นี่อันนี้ก็เลยมาซ้อมซ้อมไว้ก่อนสิมีหมู่คนไทยอีกผู้หนึ่งเพิ่นเป็นครูสอน เนาะค่ะเนาะ มีคนไทยอีกคนหนึ่งเพิ่นเป็นครูสอน ฟิตเนสนี่เพิ่นออกกำลังกายมานำกันมาสิบ สิบ สิบสาม สิบสี่ปีแล้วค่ะตอนนี้เพิ่นเป็นครูฝึกสอนเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นหยังดอกพี่น้อง กล้ามก็จนใหญ่เบิดแล้วเพราะว่าเป็นคนมักออกกำลังกายสิเป็นผู้ชายแล้วจ้ะพี่น้องกล้ามนะเบิ่งแน่พี่น้อง พูดนะ พูดนะ ไปเบิดแล้วจ้ะพี่น้องมากเนาะคนมันมากเนาะ อันไหนที่ชอบก็คือ ชอบเนาะพี่น้องเนาะโอเคแล้วจ้ะพี่น้องไปแล้วค่ะเจอกัน มื้อหลังเนาะค่ะนะโอเคค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆค่ะอยู่บ้านก็ออกได้ค่ะพี่น้องดูแลสุขภาพด้วยจ้าพี่น้อง ไปแล้วบ๊ายบาย